ขอโทษนะพี่ชาย พี่ชายไม่คิดจะพูดเลยเหรอครับ
มามีเขาโคตรแบดเลยอ่ะ
สวัสดีครับ อ่ะเขาไม่คุยด้วยสวัสดีครับ อ่ะทำไมเขาไม่คุยด้วยอ่ะเขาไม่ได้ยินเหรอ สวัสดีครับ ไม่ได้ยินเหรอ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
อ๋อนึกว่าไม่ได้ยินสวัสดีครับ น้องสาวเราอยากรู้จักอ่ะแต่ว่าน้องสาวเราเป็นคนขี้อายอ่ะ
อยากรู้จักคนไหนครับ
รู้จักคนนี้ค่ะ
ไหนครับ
เดินหนีเฉย คนเนี้ย
ว่าไงครับ
มีคนจะคุยด้วยครับมานี่หน่อย
พี่ชายชื่ออะไรคะ
สวัสดีมามาวิ่งหนีหนูอ่ะ
เอ้ยเขาหันหนีเลยอ่ะ ไม่ตอบหน่อยเหรอคะตอบเพื่อนหน่อย
ว่าไงครับ
เขาถามว่าชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อโก้ครับ
ค่ะ พี่ชายโสดไหม
ถามใครครับเนี่ย
ถามพี่ชายอะค่ะ
แต่งตัวแบบนี้เขาผับได้เปล่า
อ๋อผมโสดครับ
อ๋อแปลว่าจีบได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับช่วงนี้ไม่อยากมีแฟนครับ
แล้วเราจีบได้ปะ
นะครับ
แล้วเราถ้าเป็นเราจีบได้ปะ
อ๋อไม่ได้เหมือนกันครับ
เขาแสดงชื่ออะไรครับเนี่ย
ช่วงนี้เศร้าๆอยู่ครับไม่อยากมีแฟนครับ
เธอมือเธอขาด
อะไรนะครับ
มือเธอขาดอ่ะ
มือขาดเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
นาย
ไม่เป็นไรครับ
นาย สนใจเพื่อนเราปะ
เธอเดินตามเรามาหน่อยได้
ฮะ
สนใจเพื่อนเราปะ คนไหน
อะไรอ่ะ
เอ็มมีสองคนคนไหน
สนใจเรื่องอะไรอ่ะ
อ่ะแปลว่าไม่สนใจไปดีกว่า
อ๋อค่ะ
ขึ้นมา สาวสาว
ถ้าพี่ชายนวงอ่ะพี่ชายมาอยู่ในหัวใจน้องได้นะ
มันเขาเดินตามปะ
เดินนี้แบบแอคอาร์สวัสด็อกมากอ่ะดูดิ
เขาเดินตามปะ
เดินตามอ่ะ วัดตัวนิดนึง
วิปเปอร์วะ
อืมพี่
แกดูเขาสนใจอ่ะดูเขาสนใจอ่ะ
เขาเดินตามปะ
แกเขาแอบชอบเขาเปล่าอ่ะแก
งุย กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอย่าเสียงแหบ
เราว่าเราน่ารักเกินไปเปล่าอ่ะแก เราเปิดไปวางเสน่ห์เพื่อให้ผู้ชายเขา
เฮ้ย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 ดูดูดู
สวัสดีครับ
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 ผมแก๊งโจรครับ
สวัสดีครับ โจรปล้นหัวใจหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่
อุ้ย
ใช่ครับ
ค่ะ
มาสามคนพอดีเลย
ใช่ครับ
โอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับถอดหน้ากากแป๊บหนึ่งนะครับ
อืมเดี๋ยวไม่หล่อ
ครับ โอ้โหโคตรหล่อเลย ชื่ออะไรกันบ้างคะ
จะมา
โอ้โหผมชื่อโจรครับ
อ๋อ
อีกคนนึงล่ะ
ชื่อ ชื่อโจหรือชื่อจน
โจรเหรอคะ
โจรครับโจรโจร
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
โจรเดี๋ยวจะเคกหัวให้ครับน้อง
ผมมิลลี่ครับ
วิลลี่
เอ๊ะ
ว่าหนุ่มผมแดง
เองชื่อโจรไม่ใช่เหรอวะน้อง
อุ้ยไม่ใช่
อ้าว เปลี่ยนชื่อเหรอคะ
ไอ้โจรเองก็ไปบอกเขาอื้อหือชื่อซะฝรั่งเลย
ไอหัวทองไอหัวทองชื่อป้นครับ
โจร
ใช่ครับ
จน ป้น
ป้น
โจรปล้นใจครับ
ชื่อป้น
โจรปล้น
สามคนนะครับ
ใจแล้วมีใครอยากปล้นเราปะ
โอ้โห
มีผมเนี่ยแหละ
ผมขอปล้นก่อนเลยได้ไหมครับ
ปล้นใจใช่ไหมคะ
เดาจังไดก็บอลลูดครับเออไม่ใช่ไม่ใช่ผิดเพลงครับ
ครับ เอาทั้งสองอย่างได้ไหมปล้นเงินด้วยได้ไหม
เงินไม่มีให้ปล้นนะดิ
โอ้โหเหลืออะไรบ้างอะ
เมื่อกี้ไปเล่นเสียมาแล้วอะ
ทุกคน หนีไปครับทุกคนหนีไป
หนีไปเหรอคะ
หนีไปใช่ครับตรง
เออ
นี้มีแต่แก๊งโจรโจรครับหนีไปจาก
ใช่
อือหือ
ตรงนี้
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นโจร
ไอคนพูดนั่นแหละตัวดีเลยครับ
ใช่สามคนนี้มันเป็นโจรแบบเขาโดนปล้นมาก่อนแล้วแล้วเขาก็ถึงหนีมาใช่เขามาเจอตัวคนเลยอุ้ยหลายล้านเลยครับ
จริงเหรอ โดนปล้นไปเท่าไหร่คะ
อ๋อ
อืม
คือแบบอย่างเงี้ย
ผมไม่ปล้นนะครับ
บอกตัวเองก่อนเถอะนะ
ไอคนพูดอะตัวดี
เนี่ยเห็นป่ะเธอเขาโดนใส่ร้าย
คนพูดมันได้ ไอคนพูดนี่มันได้ประมาณ10 ล้านได้แล้วนะครับ
เนี่ยมันปล้นผมเนี่ยเหลือแค่เสื้อเหลือกางเกงเนี่ยกับรองเท้ากับผ้าพันคอเนี่ย
เหรอคะ
เสื้อหายไป
สาวๆ
ไอหนุ่มหัว
เธอ
สองคน
ขาวเองหนีไป
ดูแล้วดิเราแบบแทบจะไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วว่าเราต้องใส่แบบเสื้อซ้ำๆเพราะว่าเนี่ยโดนปล้นไปหมดเลยสามคนนี้คือปล้นเราหมดเลยเนี่ย
หือ หือ
อืมปล้น
เหรอ
สามคนนี้ขอปล้นได้ไหมครับ
งั้นเอางี้ลอง อุ้มได้ไหมคะสาวๆเขาบอกว่าอยากโดนอุ้ม
ได้เลย
โอ้ย ได้เลย
อุ้มอุ้มอุ้มเลยค่ะ
เอ้ย
อุ้มอุ้มหนูหน่อยค่ะพี่
<laughs> เสียง กูไม่อยากจะอุ้มเลย
หนู รับอุ้มหนูหน่อยครับ
ไปละ ไปละ
อ้าว
อุ้มหนูหน่อยค่ะ
ไปไหนอะ
พี่จะขโมยใจหนูไม่ใช่เหรอ
คนไหนนะโอ้โหเสียงยังแมนเลยครับ
จะเอาคนนี้จะเอาคนนี้ <laughs> คนนี้ดีกว่า
หนูเป็นผู้หญิงค่ะ
โอ้โหชิบหาย
หนูแค่เสียงใหญ่เฉย
งั้นเอา
โอ้โห
งั้นเอาไอ้หัวสีส้มมาเนี่ยสีส้มมา
อืม
สีส้มเอาเงินมาดีกว่าไม่เอาอุ้มเลย
นี่หายใส่หน้ากากเหมือนเดิมดีกว่าครับ
ๆหนูกลัว
เอาใส่ไหมอะ
ไม่ชอบโจรเหรอครับ ไม่อยากเป็นของโจรเหรอครับ
เออแบบ
ชอบค่ะ
เมื่อกี้หล่อกว่าค่ะ
เพื่อนหนูไม่เอาเอาหนูก็ได้นะพี่
ของโจรนี่ใหญ่นะครับ
เฮ้ย
เนี่ยพี่โจรเนี่ยพี่โจรเนี่ยโจร
เฮ้ย
โอ้โหนี่ก็ไอ อันนี้ก็
อือหือ
อันนี้คือได้แล้วเหรอ อันนี้คืออะไรเนี่ย
กอดคอไม่เอาทรงเลย
พอนี่คือไง คืออะไรกันเนี่ย
อันนี้คือ
ฮะ
บอลครับบอลน้องมึงได้ปุ๊บมึงเงียบเลยครับ
โดนแก๊งผมกระทืบอ่ะ
ไม่พูดไม่จา
โอ้โห
หัวเขียวสนใจพี่โจรผมไหม
ยังค่ะยังไม่สน
มี เลี้ยงคุณได้นะ
อะไรนะ
มีในบัญชีเท่าไหร่คะตอนเนี้ย
ชีวิตจริงผมก็เลี้ยงคุณได้นะ
เยอะ
13 ล้านครับ
เท่าไหร่นะคะ
นี่เป็นไง
ผมบอกว่าเยอะ
13
ค่ะดูแป๊บนึงนะ เช็คเงินยัง
ผมไม่ให้
โอ้โห
ไงอะ
คนอื่นอ่ะ
เช็คเงินอ่ะ
เอา
เช็คเงินในโทรศัพท์อ่ะ
เช็คเงิน ในโทรศัพท์ในกดดูกระเป๋าก็ได้นี่
ต้องมีมากกว่าเรานะเรามี48ล้านนะ
โอ้โห
เราขอเป็นเด็กเธอได้ไหมครับ
ผมมี 50 ล้าน
อ่ะงั้นเราเป็นเด็ก
ไม่ได้
คุณได้ไหมอ่ะ
ถ้าจะมาดูแลเราตังค์ต้องเยอะกว่าเรานะ
ผมมี20 กว่าล้านเองอะ
อืม
ต้องหาให้มากกว่า48 ล้านนะ
เอา โอ้โห
อืม
กู
เอ่อทีมงานโจร
กูต้อง
ไป
เราไปหาที่อื่น
รอ
บอกเต้ง
ดีกว่าวะ เรา
บอกเต้ง
ว่ามา
ต้มมาม่ากินหน้าเซเว่นดีกว่าเว้ย
ว่าเราเลี้ยวผิดซอยว่ะ
เออ
ไป
เฮ้ยไอ้หนุ่มมึงปล่อยเขาลงดิ
ปล่อยเถอะปล่อยเขาไปไป
ไม่
เอาไอ้เฮียดิ
ผมก็บอกอยู่ผมรวย
มาด้วยกัน
มาด้วยกันก็
โอ้
กลับก็ต้องกลับด้วยกันกลับสามคนก็กลับ
หนู
เออ
สามคนดีไป
บนหลังหนูจะลงไหมลูก
เออมา
โอ้โห
หนูขอแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
โอ้โหเสียงแม่งยังใหญ่เลยข้างหลังมึงอะโชคดีเธอไอ้หนุ่ม
<laughs> ดีเด้อ
มาหนูรักเขาอ่ะเออ
หนูไปกับเขาก็ได้ลูก
ลาก่อนเอา
เออ มา
หนูต้องกลับมาหนูวิ่งตามเข้าไปลูก
ไอ้บอลไอ้บอล ไอ้บอล
หนูอะ
โอ้เขาไปเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งไปไม่ถูกเลยไปไม่ถูกเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินเปล่า ฮัลโหล น่าจะมายืนพักพิงเฉยๆใช่ปะ
พี่ชายคะ มาหาคนท้องใจเหรอคะ เฮ้ย แก
อ่ะอ่ะพี่ชาย
เขาเบา แกเขาเบาเราอ่ะ
ทำไมเขาเบาอ่ะ
รับไม่ได้หนูรับไม่ได้
อ่ะ พี่ชายชื่ออะไรคะ รับฟักทองบดสักแก้วไหมคะ
หนูวานไปไหน
เฮ้ย
อะไรวะ
มึงจะตอบไม่ตอบฮะ ถามนานเลยแต่แซมเสียงแหบแล้ว
เราต้องยืนตรงนี้
แม่งเบาไม่เอาทรงเลย
ไปเลยอ่ะ
แม่งโบแม่งมองกูโบ
ฟังวะ
เดี๋ยวค่อยไปฟัง
เลยครับ
สวัสดีครับ
มายืนตากแดดไม่ร้อนเหรอครับเนี่ย
ไม่ร้อนครับ เปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่ไปเปลี่ยนที่มันมิดชิดมิดชิดกว่านี้หน่อยนะครับ
เอาตรงนี้ไม่มีหรอคะ
ใช่ครับมันโจ่งแจ้งมากเลยนะ
เอาเหรอ เปลี่ยนแป๊บเดียวไม่เป็นไรมั้ง
เสื้อข้างใน
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เสื้อข้าง
สวัสดีครับ เอ้า เจอเบ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เขามาทำอะไรกันนะคะ พอจะรู้ไหมอ่ะ ทำไมคนเยอะจัง
เขามาทำเรื่องอย่างว่ากันนะครับ
จริงปะเนี่ย แล้วมีคนแอบดูปะ
อาจก็ต้องมีบ้างนะครับ
ถอดรองเท้าหน่อยค่ะ ผมสีดำ
ได้ครับได้ได้ได้
หายแล้วค่ะ
โอเคครับ
ตรงนี้ไม่สนุกเลย ตรงนู้นสนุกกว่า ไปผับเหมือนเดิมปะ ตรงนี้ไม่มีคนเลย ปะ
เออพี่สาวครับ
คะ
พี่สาวมีหวานใจยัง
หวั่นใจยังไม่มีค่ะ
หน้าแก่ครับ
คนไหน
เฮ้ยกูเห็นปกติมึงหยุดดิ
ก็กูเห็นเขาหน้าแก่สามคนนะ
โอเคโอเค
เอาซะเสียความมั่นใจเลยบอกว่าหน้าแก่
ก็มันหน้าแก่จริงๆครับ
ไม่มึงก็บอกให้เขาว่าหน้าเปลี่ยนก็ได้
หายคนหนึ่งแล้วครับ สองคนแล้วครับ อีกคนหนึ่งครับเสื้อชมพูอะ
หนู
ครบแล้วครับ
สนใจคนไหนคะ
ผมสนใจคุณอะ
คะ ลองดู
หายแล้ว
เด็กๆสองคนนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เราแก่แล้ว
ฮะ ไม่เอาผมแล้วพี่สาวอายุเท่าไหร่วะคิดว่าแก่แล้วนะ
เด็กๆอายุ20
โอซีเหรอครับ
ห้าผม
แก่แล้วอันเนี้ยอายุ18เอง
ไม่ผมไม่เอาครับผมขอพัก
อ่า ไม่มึงคือมึงปล่อยกูก่อน
กูปล่อยไม่ได้ไอ้เหี้ยกูกดปล่อยแล้วมึงกด F6 ตายดิเฮ้ย
เว้ย
เออนั่นแหละ ปล่อยไม่ได้สักทีเนี่ยฮะ เอ้ย
ไปนึงนะ
ฮัลโหลฮัลโหลวาน
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลครับ
วานเตรียมหาป้าใหม่เลยวาน อ่าใช่ ป้าตายแล้ว โอเคโอเค
เอาคนไหน18แล้วครับ
ค่ะคนนี้ค่ะ
พี่สาวอายุเท่าไหร่มาคุยกับผมได้ไหม
อายุ20ครับ
มาเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
นู่นๆคนนู้นแต่เขาน้อยใจนะไม่คุยกับเขาอ่ะ
พูดก็ได้นะครับ
เขาเป็นคนขี้เขินค่ะ
จิบหายละ ไม่พูดกูไม่มั่นใจเลยว่ะเพื่อน
ไม่กูอยากได้คนนี้
เอาก็เอาไปสิกูไม่ได้ว่า
เขาบอกเขาแก่
เถอะกูไม่มั่นใจว่ะ
เขาพูดไม่ได้ เพราะว่าเขาเขิน
ผู้ชายชัวร์
อืมมึงคิดเหมือนกูใช่ไหม
ฮัลโหลพี่ ไปทะเลปะ
เออกูว่างั้นแหละ
ทะเลปะ
คิดเหมือนกูใช่ไหม
ไอ้ช้างไปแล้วเหรอ
ใครนะพี่
เออผู้ชายชัวร์เออพี่สาว
ช้างอ่ะ
ไม่รู้
รับ
<laughs>
อะคิด
หน่อยได้ไหม
โอเคงั้น
แม่งดีแหละ
งั้นมึงอันนี้เลยนะ
อืม เดี๋ยวไปบอกกัน
กูอยู่นี่เอง
เออพี่สาวครับรับหน่อยครับ
อะไรครับ
สนใจมึงอะเฮ้ย
เขากูรู้เขาสนใจกูแต่เขาไม่พูดผม
เขาสนใจอ่ะ
เออพี่สาวแล้วโอซีอายุเท่าไหร่
ก็ อ่ะงั้
อายุ 20 ครับ
นคุณพูดได้ไหมแต่ผมจะอุ้มไปไกลเลย
ไหนบอกว่าแก่ผมว่าแก่กว่าอีก
อายุเท่าไหร่อ่ะ
สองสองครับ
ไปคุยกันตรงนู้นก็ได้ครับ
เท่าไหร่นะคะ
สองสอง
มาเลยสิ
32
สองสองครับสองสอง
อ๋อ 22
ใช่ เออถ้าพี่สาวมีหวาน
ฮัลโหล
โหลเอง
ซื้อผม
ว่าไง
ไปให้ก็ได้ครับ
มาโซนตอนท่าเรือก่อนมานัดไอ้นี่ก่อนมันออกไปอย่างไรพวกนั้นอะ
ยัง
ตัดบทมาก่อนได้ปะ
โอเค
มาโซนตอยท่าเรือหน่อย
โอเค
ฮัลโหลครับ
คือถ้าสมมติว่ามันเป็น step เนี้ยแบบที่ว่ามันรู้มากใช่ปะไม่ต้องชงคือปล่อยไหลไปเลย เราจะ
อืม
สาวครับพี่สาว
ครับ
สาวมาทำอะไรกันตรงเนี้ย
มายืนเล่นค่ะ
มายืนเล่น
ตรงนู้นคนเยอะอ่ะ
ตรงนู้นคนเยอะ
ใช่
ทำไมพี่สาวน่ารักจังครับ
คนไหนอ่ะ
พี่สาวที่พูดอะ
คนนี้เหรอ
เนี่ยคนเนี้ยหัวเขียวอะ
จีบสาวใครเขาถามอายุกันไอ้เวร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 
ทำไมพี่สาวเสียงน่ารักจังครับ
อะไรนะคะ
ทำไมพี่สาวเสียงน่ารักจังครับ
ขอบคุณครับสองคนนี้ก็น่ารักนะ
ไหนไหนลองพูดให้ผมฟังหน่อย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
น่ารักไหมคะ
น่ารักอยู่
ไอ้มาน่ารักปะ
แล้วรักไหม
น่ารักครับน่ารัก
สวัสดีค่ะ
แล้วรักไหม
ใจเกเรเลยอ่ะไม่ไหวแล้ว
ว่า
อุ้ยมั่ว
<laughs>
อีดอกมันไปเลยอีดอกมันไปเลย
จุ๊บมัวแล้ววิ่งหนีเลยอะ
ไอ้เหี้ยมันคนลุกเชื่อมันคนลุกเชื่อ
มันรับไม่ได้อ่ะ
จุ๊บมัวไปเลยอะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งหมาลูกก็นี่นะบ้าจี้เนี่ยนะไอ้สัสจะเล่นกับกูไปต่อไม่ถูกเลย
เห็นไหม ไม่ได้
ไอ้
มันได้
พี่ชายมาทำอะไรเหรอคะ
มันเขามาทำอะไรอะอ้าว
ถึงกับตายเลย
มามิ
พี่ชายเห็นความน่ารักของหนูแล้วต้องสลบเลยเหรอคะ
มามิ มามิ เขาตายอ่ะ
แกเขาสลบกับความน่ารักของพวกเราอ่ะ แกคิดว่าไงวะ
น่าจะน่ารักเกินไปอะ
โอ้ยดูดิ เขา
สนใจคนไหนคะ
เขาไม่ไปจากไหนเลยอ่ะ เขาอยู่ยาวเลยอ่ะแก
มามิ
อยู่ยาวเลยเหรอ
เออ เออ
หนูชอบ
พี่ชายพี่ชายห
เขาแบด
นูขอโทษนะพี่ชายพี่ชายไม่คิดจะพูดเลยเหรอครับ
มามีเขาโคตรแบดเลยอ่ะ
<laughs>